ปิติสุข เฮลท์แคร์ ในเครือดอกบัวคู่ แตกไลน์ธุรกิจบุกตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลภูมิคุ้มกัน ส่งปิติสุขอิมมูแคปเจาะกลุ่มคนวัยทำงาน ตั้งเป้าปี หกห้า ยอดขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เรียกได้ว่าเทรนด์ในเรื่องการดูแลสุขภาพกำลังมาแรงค่ะ โดยเฉพาะตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้รายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแบรนด์น้องใหม่ค่ะ ในตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกันค่ะ แบรนด์ปิติสุขอิมมูแคปค่ะ นำโดยผู้บริหารคนเก่งค่ะ คุณปิติลีเลิศพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทปิติสุขเฮลท์แคร์จำกัด ทายาทเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดอกบัวคู่ค่ะ ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ล่าสุดได้แตกไลน์ธุรกิจใหม่ค่ะ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โดยได้มองเห็นโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจค่ะ สำหรับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารปิติสุขอิมมูแคปค่ะ จะเน้นไปในเรื่องการดูแลและเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ ให้กับผู้บริโภค รวมถึงการทำให้นอนหลับสบายค่ะ ด้วยสารสกัดจากสมุนไพรที่คัดสรรมาเพื่อผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นพลูคาวค่ะ กระชายขาว หรือจะเป็นวิตามิน สิบสาม ชนิดค่ะ รวมถึงเบต้ากลูแคนค่ะ และอีกมากมาย ซึ่งสอดรับกับการดูแลสุขภาพในยุคโควิด สิบเก้า โดยเจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่คนวัยทำงานและผู้สูงอายุค่ะ ที่มีปัญหาในเรื่องภูมิคุ้มกันและการนอนหลับค่ะ ด้านกลยุทธ์การตลาดค่ะ ทางแบรนด์ค่ะ ได้มีการคว้าตัวก้องปิยะค่ะ มาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อสร้างแบรนด์ awareness ค่ะ รวมถึงการลุยตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ รวมถึงในปีนี้ค่ะ ตั้งเป้ายอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยจำหน่ายที่ราคากล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท และในช่วงนี้ค่ะ ยังจัดเต็มโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ สอง กล่องขึ้นไปค่ะ ราคาอยู่ที่กล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยจะขายผ่านทางระบบตัวแทนค่ะ ผ่านทางออนไลน์และ call center ค่ะ
ใช่ครับธุรกิจดั้งเดิมของเราธุรกิจแม่ของเราก็คือเป็นบริษัทดอกบัวคู่นะครับผมก็ทำงานอยู่ที่บริษัทดอกบัวคู่เมื่อสมัยก่อนเป็นกรรมการผู้จัดการครับตลาดอาหารเสริมตอนนี้น่าจะประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ล้านครับแล้วก็เจริญเติบโตต่อปีก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอนาคตก็น่าจะเจริญเติบโตมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะเทรนด์ของการรักสุขภาพ มันก็มานะครับตรงนี้ก็เลยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นโอกาสทางธุรกิจนะครับเทรนด์โลกกำลังจะมาไม่ได้กำลังจะมาหรอกมาแล้วนะครับแล้วก็เติบโตต่อๆไปครับทำไมถึงมาทำเหรอเพราะว่า ช่วงที่โควิดเป็นแรกๆเนี่ยครับที่เราก็กักตัวกันบ้างนะครับ เอ่อทางผมแล้วก็ทางแม่ผมก็ได้ทำอาหารนะครับแล้วก็ไปแจกตามชุมชนต่างๆเอ่อมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ ยาขาดแคลนนะครับเช่นฟ้าทะลายโจรเอ่ยหรือแม้กระทั่ง ชาวบ้านเขาก็บอกมาว่าควรที่จะไปเอาพวกเครื่องต้มยำครับพวกข่าตะไคร้ขิงตะอะไรมะนาวพวกนี้มาต้มแล้วก็เอามาดมกันเนี่ยครับเราก็เลยคิดว่าเออทำไมเราไม่ ทำ ยาหรืออาหารเสริมที่เพิ่มภูมิให้คนให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเราแข็งแรงพวกโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาเบียดเบียนเราน้อยลงนะครับคนก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นก็เลยคิดว่าเออเราก็น่าจะทำนะบวกกับเป็นเทรนด์ด้วยเพราะว่าโควิดมามีโควิดนะครับความต้องการของอาหารเสริมความต้องการของยาที่จะช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นเนี่ยมันก็มันก็มาก็เลยเริ่มคิดทำตรงนี้ครับของเราเนี่ยเราคิดคอนเซปต์ว่าเราก็จะเพิ่มเพิ่มภูมิอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ตลาดมีความต้องการอยู่แล้วโดยเฉพาะคนแก่เราคิดว่าเราก็เกาะกลุ่มเป้าหมายก็คือคนแก่นะครับ ส่วนผสมของเราในช่วงนั้นเนี่ยที่ดังกันที่สุดก็คือจะเป็นกระชายขาวนะครับแล้วก็พลูคาว ใช่ไหมครับเราก็คิดว่าเออเราก็น่าจะมีส่วนผสมกระชายขาวพลูคาวแต่ศึกษาไปศึกษามามันก็พวกนี้ ทานได้ก็ไม่ใช่ว่าทานได้ตลอดนะครับเราก็เลยดูว่าเราเอ๊ะเราจะผสมกับทางส่วนผสมอะไรบ้างก็ไปคุยกับ อาร์ ดี คุยกับโรงงานนะครับก็มีส่วนผสมของเราจุดเด่นของเราคือมีทั้งหมดส่วนผสมอยู่ประมาณเยอะมากครับประมาณสักสามสิบตัวนะครับเป็นช่วยช่วยช่วยทำให้การเพิ่มภูมินะครับ สินค้าของเรา จุดเด่นแตกต่างกับของสินค้าคนอื่นอย่างไรนะครับ ของเราเพิ่มภูมิเนี่ยการที่เพิ่มภูมิเนี่ยเวลา มันเห็นผลช้านะเพราะว่าเวลาทานทานไปเนี่ย สองเดือนสามเดือนหรือไม่ก็หกเดือนมันถึงจะไปรู้ว่าเออมันมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น แต่เราจะทำยังไงให้ให้ของเราแตกต่างแล้วก็เห็นผลไว เราก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นเราต้องทำเพิ่มภูมิแล้วก็ทำให้คนที่เขามีปัญหาเรื่องการนอนหลับเนี่ยหลับได้ดีขึ้นหลับได้สนิทเพิ่มขึ้น เราก็เลยคิดว่าเออฉะนั้นถ้าคนกินยาของเราแล้วเนี่ยจะต้องรอถึงสามเดือนหกเดือนเพื่อจะให้ดูไปวัดผลว่าเพิ่มภูมิเพิ่มไหมเนี่ย ทำไมเราไม่ใส่ตัวสารสกัดหรืออะไรที่เป็นสมุนไพรที่ทำให้หลับได้ดีเพิ่มขึ้นถ้าเกิดการที่หลับดี ภูมิก็จะดีเพิ่มขึ้นเองถูกไหมครับเวลาคนหลับดีภูมิก็จะดีสารสกัดต่างๆพวกวิตามินต่างๆที่ทำให้เพิ่มภูมิอยู่แล้วก็ก็พอคนทานไปสักประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยก็จะเห็นผลขึ้นมาทันทีเลยว่าเอ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยภาพที่จับต้องได้เลยก็คือคุณหลับดีแน่นอนคุณตื่นมาคุณสดชื่นพอสดชื่นตื่นมาสดชื่นร่างกายก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นภูมิก็เพิ่มขึ้นมันไม่ต้องรอถึงสามเดือนหกเดือนก็เลยคิดคอนเซปต์ตัวนี้ออกมาว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเราเป็น multifunction นะไม่ใช่ว่าเป็นการเพิ่มภูมิอย่างเดียวซึ่งมันจับต้องยากเราก็ใช้เป็นการนอนหลับเพิ่มเข้าไปด้วยนี่แหละครับคือเหตุเอ่อเป็นคอนเซปต์ของเราของสินค้าของเราครับยังไม่ได้ศึกษาตัว Market Share ของตัวเพิ่มภูมิครับแต่เราคิดว่าเราน่าจะคาดหวังไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับทาง Facebook ครับปิติสุข Healthcare ครับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ดูข้างล่างนี้ครับ
อะค่ะ
ช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นเราตอนนี้เรามีสินค้าอยู่ตัวเดียวนะครับก็ราคาขายปลีกก็เก้าร้อยเก้าสิบถ้าซื้อสามกล่องก็ราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ ตกกล่องละหกร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก่อนออกเวลาเราจะออกสินค้าเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราไปคุยกับ อาร์ ดี ไปคุยกับโรงงานแล้วทำออกมาขายเลย เราต้องมีการทดลอง เยอะมากนะครับ ให้คนเขาทาน เอาไปให้กลุ่มเป้าหมายก็ทานดู มี feedback กลับมาเป็นยังไงบ้าง ดีไม่ดีพร้อมไม่พร้อม เราเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปรับจนจับจนคิดว่าเนี่ยมันมันใช้ได้แล้วเราถึงออกสินค้าขึ้นมา ก็ยังไงก็ขอฝากผู้บริโภคด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการเพิ่มภูมิในยุคนี้ เช่นโควิดนี้ ไม่อยากที่จะติดโควิดนะครับ ก็ลองทานของเราดูนะครับ ประมาณสักสองอาทิตย์ขึ้นไปนะครับ หรือคนที่ติดแล้ว มีผลกระทบจะเป็นลองโควิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทานของเราไป ก็จะไม่ไม่มีผลกระทบตรงนั้นนะครับ ฝากด้วยครับ